สวัสดีตอนเย็นค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ดาก็เพิ่งเลิกงานนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีนะคะ เลิกงาน ดาวันนี้ไม่มีเวลาอัดคลิปเลยค่ะ ที่จริงดาจะอัดนะคะ จะอัด คุยกับเพื่อนสักนิดนึง ก็พอดีว่ามันอะไรล่ะ มันลูกค้าเยอะค่ะวันนี้ที่เยอรมันฝนตกนะคะเพื่อนๆ ฝนตก เพราะว่ามันไม่ตกมานานแล้วแต่ไม่ตกมานานมากๆ จนสนามหญ้านี่เหลืองหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เป็น อะไรไหม้หมดเลย แล้วเป็นครั้งแรกที่ฝนตกมันก็เลยเป็นอะไรที่ว่าลูกค้าจะไม่ไปนั่งข้างนอกเนาะ อาบแดดนั่งกินข้างนอกไม่ได้ เมื่อก่อนเราก็อะไร ถ้าแดดดีๆอ่ะเพื่อนๆ เราจะต้องนั่งอิจฉา อู้ร้านคู่แข่งร้านไอ้ที่เขาไปเดินเล่นอยู่ในเมืองเพื่อนเต็มเลย ร้านเรามันก็พอได้บ้าง แต่วันนี้กลับมาหาเราเต็มเลยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ว่าเราไม่มีเวลาอัดคลิปเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็มาอัดตอนเย็นก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็อะไรล่ะ ดาจะรู้สึกเพลียๆทั้งหน่อยนะคะเพื่อนๆวันนี้ เพราะว่าดานอนดึกมาเนี่ย ตี 4เนี่ยร่วมเวลาแบบ6 เดือนละเพื่อนๆนะ แต่หน้ายังดีใช่ไหมคะ <laughs> ยอตัวเองก็เป็น เพราะดาใช้ผลิตภัณฑ์ดี อันนี้เลยไว้เป็นเรื่องที่หลังเนาะ แต่ว่าที่หนักสุดๆก็คือ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ เกือบ2 อาทิตย์เพื่อนๆ รู้ไหมว่าดานอน แจ้งคาตาเพื่อนๆ ทำนู่นทำนี่ทำ YouTube ทำเขียนนู่นทำนี่ตัดวิดีโอแต่งวิดีโอเงี้ย นกร้องเข้ามาในหู เอ้าเสียงอะไรอย่างเงี้ย เงยหน้ามาแจ้งคาตา โอ้โหแบบเป็นอะไรที่ว่า ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆ มันเป็นไปได้ยังไงที่ว่าเราเพลินกับการทำงานจนไม่ต้องนอนเงี้ยมันแล้วมันไม่ใช่ว่าถ่อสังขารนะเพื่อนๆมันสนุกอะค่ะเพื่อนๆสนุกจนลืมนอนเราไม่อยากนอนเฮ้ยเราจะ ไปทำงานเลยไหม <laughs> บอกเฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยใช้ร่างกายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อาการมันออกหน่อยๆค่ะเพื่อนๆวันสองวันนี้เราจะพูดประโยคซ้ำไปซ้ำมามันเพราะว่าสมองเนี่ยเพื่อนๆใช้เยอะนิดนึงใช้เยอะมากแล้วทีนี้ก็ พี่ลำไซก็บอกว่าเอ๊ะดารู้สึกว่าจะพูดวนไปวนมานะบางทีพูดออกไปผิดเนี่ยพูด จะพูดตัวนี้แต่อ้อมไปแล้วผิดพลิกล็อกไปตีความหมายไปอย่างอื่นเนี่ยนะก็รู้สึกได้วันนี้รู้สึกตอนนี้มันหัวตื้อๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร อะไรล่ะเนาะแต่ว่าร่างกายฟิตมากเลยเพื่อนๆงงร่างกายเนี่ยฟิตมากเลยแบบเดินเสิร์ฟได้คล่องมากเลยโดยเฉพาะตอนนี้กำลัง active ตัวเองกำลังอะไรล่ะ อยากจะมีหุ่นแบบมีกล้ามตรงเนี้ยเพื่อนๆมีซิกแพคแล้วก็แบบมีแขนที่เรียวแล้วก็ มีการเคลื่อนไหวอยากจะลองอะไรล่ะเต้นแอโรบิกสักนิดนึงแต่อยากจะลองพิสูจน์ว่าอายุ50ล่ะมันจะสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยเพื่อที่ว่าอะไรล่ะจะ พาเพื่อนทำหรือเปล่าทำไปกับเพื่อนใช่ไหม <laughs> ทั้งสองอย่าง อะไรต่อทีล่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ว่า ตามันจะหลับ แต่ร่างกายเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดาจะลืมตาไม่ได้ละ แต่ว่าหลังจากอัดคลิปนี้แล้วดาก็จะไปอาบน้ำ ส่วนล้างลำไส้แล้วก็ เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะว่าดาเพลียเพลียแค่ตรงนี้นะคะช่วงนี้หมดเลยเพลียก็คือสมองกับตาเนี่ยตามันจะปิดแต่ว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ยอมมันจะ active งงค่ะเพื่อนๆมันไม่สามัคคีกันช่วงเนี้ยเนาะแล้วก็อาบน้ำเสร็จดาก็จะไปห่อปอเปี๊ยะกินผลไม้เสร็จแล้วก็จะไปห่อปอเปี๊ยะนะคะแล้วก็น่าจะวันนี้จะพยายามให้ได้สัก ตีสามมาเพื่อนๆตีสามเลทสุดตีสามครึ่งดาจะเข้านอนเร็วหน่อยนะเพื่อนๆเพราะตามจะปิดค่ะแล้วก็อะไรล่ะ วันนี้ตอนเที่ยงเพื่อนๆดาก็ไม่ได้พักผ่อนตอนเที่ยงเลยดาไปซื้อของกับอาเฮียไปซื้ออุปกรณ์ที่จะมาทำบ้านให้สมาชิกใหม่นะคะดาจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าดาจะเลี้ยงอะไรนะเพื่อนๆลุ้นกัน แต่ว่าวันนี้ดาจะอวดอย่างหนึ่งเพื่อนๆรู้ไหมว่าวันนี้ดาไล่อะไรมา ตะแลน อะไรเอ่ย ดาเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์ ไอ้บอกก็ได้นี่โทรศัพท์ค่ะอยู่ข้างใน <laughs> ดาใช้ iPhone มาตลอดนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ดาจะขอลองเปลี่ยนดูจะมาลองใช้อะไรล่ะ ซัมซุงค่ะซัมซุงเดี๋ยวดาขอเปิดเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดาจะชาร์จแบตไว้กลางคืนแล้วพรุ่งนี้ดาจะไปที่ร้านที่ดาไปซื้อนะคะ ไปทำสัญญาเนาะแล้วเขาจะส่งโทรศัพท์เนี่ยมาให้ดาถึงที่บ้านนะคะบริษัทของซัมซุงเขาจะส่งมาให้ค่ะเนาะเป็นซัมซุงอะไรเนาะ ซัมซุง11 Max Plus หรืออะไรนี่แหละเนาะใช้ไม่เป็นนะเพื่อนๆเปิดยังไงก็ยังเปิดไม่เป็นนะดูดิ โอ้ อ๋อ โอ้ เรียกอะไรโอ้ยเขาเรียกอะไรนะไม่มีการปานีปาใส แต่ ได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่านว่าไงเนี่ย โอ้ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆรู้ใช่ไหมใครรู้บอกดามั่ง <laughs> ไปซื้ออะไรมา ไปทำสัญญานะคะตอนนี้ดาทำสัญญาดาจ่ายประมาณ 84-85 ยูโรต่อเดือนจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วก็จ่ายค่า โทรศัพท์เครื่องโทรศัพท์แล้วก็ โทรศัพท์เขาเรียกอะไรเวลาโทรแล้วก็อินเทอร์เน็ต no limit นะคะอินเทอร์เน็ตเต็มที่เลยกันเหมือนอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะต้องมีการไลฟ์สดใช่ไหมคะเพื่อนๆดาไปนู่นไปนี่ดาจะไลฟ์ได้เพราะว่าดาใช้แต่ Wi-Fi อ่ะเพื่อนๆถ้าดาเข้าสวนมันไลฟ์ไม่ได้ดาก็เลยต้องไป ลงทุนสักนิดนึงเนาะแล้วก็ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆ ติ๊งต่องอะไร อุ้ยตายแล้วโอ้ยเปิดยังไงเนี่ย อ๋อ นี่แหละเขาเรียกว่าคนไม่เคยใช้ของเพื่อน ดู นี่ค่ะเพื่อนๆได้แล้วอาเฮียเปิดกล่องให้ เห็นไหมคะ ว้าว ยี่ห้ออะไรเอ่ย ไม่ออก โอ้เนี่ยเพื่อนๆ สวยไหม สีอะไรเนี่ยอ๋อสีเทาค่ะสีเทา รู้สึกจะมีกล้องมีลูกกี่ตัว เดี๋ยว 1 2 3ไม่รู้เขาเรียกกล้องกี่ตัวเพื่อนๆไม่เคยใช้ซัมซุงเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าคุณยาวจังเลยผิดกับ iPhone เราใช้ iPhone มาไม่รู้กี่เป็น10ปี10กว่าปีแล้วเพื่อนๆครั้งแรกอะที่ใช้ซัมซุง เราจะ มาดูกันนะคะว่าความประทับใจจะเป็นแบบไหน โอ้ ก็จะมีสายเสียบมาให้ด้วย สายชาร์จแบตเป็นแบบเนี้ย เป็นเห็นไหมคะ มันไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย อ๋อ <laughs> เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันอยู่ในเนี้ยสายไฟ อ๋อโอเค แล้วสายไฟก็เสียบเข้าตรงนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ใช่ปะใช่โอเค แล้วอะไรอีกตัวนี้อีกคืออะไรเอ่ย อ๋อตัวนี้คือ อ๋อฮะ หูฟัง แล้วก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์โอเค แบบนี้ อ๋ออันนี้ต้องดึงอันนี้ออกก่อน <laughs> มีพลาสติกด้วยอ๋อ เยี่ยม แต่ต้องชาร์จแบตก่อนเนาะ ก็จะมีค่ะเพื่อนๆก็จะมีได้โทรศัพท์มานะคะวันนี้ วางก่อน หูเสียบค่ะหูเสียบ พร้อมไมโครโฟนเนาะ แล้วก็อะไรล่ะ สาย ชาร์จแบตนะคะสายชาร์จแบต <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไร กล่องหมดละ โอเค แล้วในกล่องนี้มีอะไรก็เขียนอะไร ผมกระเซาะกระเซิงไงคะดาตาก็จะปิดนะคะเพื่อนๆตาก็จะปิดผมกระเซาะกระเซิง For alle Fälle abgesichert อ๋ออันนี้เป็นบอกว่าถ้าใครจะไปทำประกันนะคะเพื่อนๆประกันเกี่ยวถ้าโทรศัพท์หายหรือว่าโทรศัพท์ร่วงแตก เขาจะให้รู้สึกว่าจ่ายเอง 10% หรือยังไงไม่แน่ใจเพื่อนๆใช่มั้งจ่ายมีสัญญาจ่ายเอง 10% ในราคาของใหม่เราจะต้องจ่าย 10% หน้าโทรศัพท์หายจะได้ใหม่ทันทีแต่คุณต้องจ่าย 10% อย่างเงี้ยดาก็คิดว่า โทรศัพท์คงไม่หลุดมือหายไปไหนเนาะดาไม่จ่ายค่ะดาไม่ทำประกันอันนี้เมืองนอกไม่รู้ว่าเมืองไทยมีหรือเปล่าดาคิดว่าคงมีใช่ไหมครับเพื่อนๆเขาแนบมาให้ด้วยก็บอกว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เนาะแล้วก็มี เนี่ยเป็นของ O2 นะคะเพื่อนๆ O2 อ๋ออันเดี๋ยวนี้อันนี้ดาจะไปที่ร้านโทรศัพท์พรุ่งนี้นะคะเนี่ย ดาจะไปร้านที่ดาทำสัญญาไว้ค่ะเพื่อนๆแล้ว เขาจะ อะไรล่ะเขาจะโหลดทุกอย่างให้ดาจะอะไรล่ะจาก Apple เปลี่ยนมาเป็น Samsung เขาจะทำให้ดาทำไม่เป็นเนาะเพราะว่าลูกค้าที่เขาช่วยดาประจำอะเนาะเขาเก่งคนนั้นเขาเป็นคนที่ชอบเล่นiPhone iPad เนี่ยเขาช่วยดาทุกเรื่องเลยนะแล้วทีนี้ถ้าดาไปซื้อเนี่ยดาเคยครั้งหนึ่งอ่ะเพื่อนๆดาซื้อ Samsung แท็บเล็ต Samsung มาอันเล็กครั้งหนึ่ง เพื่อนๆรู้ไหม <laughs> มันไม่ยอมช่วยให้ฝรั่ง <laughs> ก็เรียกจี้ว่ะไม่ยอมช่วยเห็นเราไม่ใช้ Apple แหม โอ้ฉันไม่รู้แบบนี้ฉันทำไม่เป็นอ่ะเธอฉันทำไม่เป็นโอ้โหเราก็เลยมานั่งดูนะเพื่อนๆตอนนั้นเนาะ มันภาพมันไม่คมชัดอ่ะไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกับ Apple เนาะดาก็เลยเอาไปคืนพอซื้อปั๊บเอาไปคืนได้เพราะว่าร้าน ขายเครื่องเสียงร้านใหญ่ๆชื่อร้านสาโทนอ่ะมันอยู่ติดกับร้านดากับเพื่อนๆก็เลย แป๊บหนึ่งออกแบบเข้าออกเข้าออกมันว่าเล่นได้เงี้ยเนาะแต่อันนี้เดี๋ยวไปซื้อที่ ตรงถนนคนเดินนะคะเพื่อนๆมันเป็น ร้านขายโทรศัพท์มือถือ ทั่วไปเนาะแต่ว่าเขาก็เป็นของบริษัท O2 นะคะเพื่อนๆ O2 แล้วเขาก็ทำให้ดาเนาะ โอ้ยก็คนขายก็น่ารักด้วยแนะนำดีๆเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเขาบอกว่าพอโทรศัพท์มาถึงแล้วนะ เธอก็มาหาฉันฉันจะทำให้ทุกอย่างจะสอนให้ทุกอย่างเลยถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่เข้ามาทันทีเป็นอะไรที่ว่าว้าวดีมากเพื่อนๆแล้วมันเป็นอะไรที่ว่าที่เมืองไทยแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะที่เมืองนอกเนี่ย อะไรล่ะ สมมุติว่าดาไปทำสัญญาโทรศัพท์เนี่ยเพื่อนๆ ว่าใช้เป็นรายเดือน เอ้ยไม่ใช่สิ2ปีเนาะเขาจะเป็น สัญญา2ปีเราจะต้องเสียไปอย่างเช่นดาเสียเนี่ยประมาณ40กว่ายูโรนะรวมค่าโทรในโซนยุโรปฟรีได้หมดแล้วก็อะไรล่ะแล้วก็ Wi-Fi ไม่ใช่ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตเนี่ย no limit นะคะคือเต็มเต็มเต็มที่เลยไม่อั้นนะคะไม่อั้นเพราะว่าที่แรกดาจะซื้อ128กิกะบาทนะคะเพื่อนๆแต่บอกว่าถ้าอินเทอร์เน็ตมันอาจจะติ้วติ้วอย่างเงี้ยดาก็โอ๊ยเอา กัดฟันทนหน่อยเอา จ่าย84ยูโรไป2ปีแต่มันก็หมดเนาะแต่จ่ายครั้งแรกดาจ่ายรู้สึกดาจะจ่ายไป300กว่านะ จ่ายครั้งแรกก่อน300กว่ายูโร340หรือ320รวมค่าบริการนะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะ book เราจะเบิกจากดึงเงินจากบัญชีเราทุกเดือนเดือนละ84ยูโรเป็นเวลา2ปีหลังจากนั้นมันเป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์ไปในตัวเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ ค่าโทรศัพท์มันจะ จ่ายหมดภายใน2ปีหลังจากนั้นก็จะเป็นแค่ค่าสัญญาของการโทรเงี้ยเพื่อนๆว่าเราจะจ่ายเป็นรายเดือน40ยูโรเงี้ยมันก็ไม่แพงเนาะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ไม่แพงนะ สำหรับอินเทอร์เน็ตno limit แล้วก็โทรได้ แค่โซนยุโรปหมดเลยโทรฟรีอ่ะเพื่อนๆเนาะมันเป็นอะไรที่ว่าโอ้ว้าวสมัยใหม่แข่งกันน่าดูเนาะเพื่อนๆดาพูดไปพูดมาดาก็จะตาหลับ <laughs> อ๋อพรุ่งนี้ดาก็จะไปที่ร้านโทรศัพท์อันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ ดาจะไปแต่ว่าอะไรล่ะมันก็ยังบอกไม่ได้นะเพื่อนๆว่าดาจะได้คิวไหม เพราะว่าร้านโทรศัพท์มันเป็นร้านเล็กๆค่ะเยอรมันเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรจะให้เข้าไปได้แค่3คนใส่หน้ากากเข้าไป คน service นะ service ก็จะอยู่2คนแล้ว คนที่เข้าไปได้สูงสุดแค่3คนเขาจะจำกัดว่าร้านแค่ ขนาดเนี้ยคุณจะเข้ามาได้กี่คนลูกค้าคุณถ้ามากกว่านั้นไม่ได้ต้องยืนอยู่หน้าประตูเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะดูว่าคิวว่างไหมว่างก็ทันทีเลยหรือไม่ก็ต้องแอบไปประมาณสักบ่ายสองนิดๆเพราะว่าที่ร้านลูกค้าจะเยอะประมาณ บ่ายโมงกับเพื่อนๆเพราะว่าพวกที่ทำงานออฟฟิศอะค่ะเขาจะ เขาเรียกอะไรเบรกช่วงเบรกก็คือบ่ายโมงไปกินข้าวกินน้ำกินท่ากันวับวับวับแล้วก็ไปทำงานนะคะเพื่อนๆเราก็มีลูกค้าที่เป็น พนักงานธนาคารเยอะบางทีก็โทรมาสั่งเลยไงเพราะว่าเราช้าไม่ใช่ช้าเพื่อนๆเราอาหารเราทำสดสดทุกจานแม้กระทั่งซุปกะหรี่เหลืองซุปอะไรเราทำสดหมดอย่างเงี้ยขายถูกๆแต่ว่าทำสดทุกจานมันก็ช้าเนาะมันก็ไม่ช้านะแต่ว่าพอดาไปนั่ง ในถนนคนเดินนะเพื่อนๆไปนั่งกิน สั่งไม่มาสักทีอ่ะเพื่อนๆมัน มาบอกเอ๊ะมานั่งคิดเอ๊ะเรานี่ทำให้ลูกค้าเหลิงนะเนี่ยบอกเงี้ยเพราะมาดูทางนี้ทาง โซนยุโรปเนี่ยเขาก็ช้าช้ายุ่งกับเราตั้ง2เท่าอ่ะเพื่อนๆเนาะโอ้ยดาเรื่อยเปื่อยแล้วเพื่อนๆดาตาจะหลับแล้ว คุยอยู่คนเดียววันนี้ก็มาอวดโทรศัพท์เริ่มคุยไปคุยมาก็จะเหมือนคนเมา <laughs> ออกอาการ โอ้ดาอยากรู้จังเลยว่าภาพมันจะชัดไหมเพื่อนๆ Samsung 11 Pro Max นะว้าว การลงทุน ทุกอย่างต้องมีเป็นการลงทุนทุกอย่างต้องมีการลงทุนใช่ไหมครับเพื่อน ยังไงแล้วพรุ่งนี้ ดาก็จะมา คุยใหม่เพื่อๆดาจะอาจจะถ่ายตอนที่ดาไปในร้านแล้วให้เขาทำให้นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะขออนุญาตว่าให้ถ่ายได้ไหมเดี๋ยวอาจจะเพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศนั้นไม่แน่นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยว่ากันเนาะว่าเครื่องนี้รูปภาพจะชัดไหม โอเคค่ะเพื่อนๆยังไงดาก็ขอตัวก่อนนะคะจะไปอาบน้ำก่อนค่ะอาบน้ำเสร็จก็จะไปกินผลไม้ผลไม้เสร็จก็จะไปห่อปอเปี๊ยะห่อปอเปี๊ยะเสร็จก็จะโหลดคลิปลงไปด้วยตอบคอมเมนต์เพื่อนไปด้วยแต่ตอนนี้ตาจะหลับแล้วนะดาขอตัวก่อนนะคะยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ดาสาวปากช่องในเยอรมนีคนนี้บ้างนะคะสวัสดีค่ะ Good night ค่ะ หลับ